สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพามาดูห้องแถวรายเดือนนะครับ นี่ครับห้องนี้ มีพัดลมเพดานในตัวเปิดแล้วเย็นสบาย ประตูหน้าและประตูหลังไม่ตรงกันครับ มีหน้าต่างสองบาน พื้นสวย กว้างประมาณ 4 เมตร นี่ครับ กว้างประมาณ 4 เมตร สูงประมาณ 4 เมตรครึ่ง เป็นฝ้าใต้หลังคา อันนี้อยู่ชั้น 2 นะครับ มีพัดลมเพดาน มีไฟสองหลอด ห้องน้ำในตัวนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นส้วมลาดครับ นั่งยอง นี่ครับ มีฝักบัว อันนี้เทน้ำยายัง
เทแล้วเททิ้งไว้แล้ว
ล้างยัง
ยังเททิ้งไว้อยู่
เดี๋ยวต้องรอให้ล้างน้ำยาล้างห้องน้ำก่อนจะเข้าไปได้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกัดครับ มันจะกัดขาแสบ เดี๋ยวดูข้างนอกไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ดูพื้นสวยไหม พื้นกับพื้นสีพื้นกับสีผนังครับ เข้ากันมากๆเลยครับท่านผู้ชมช่างเล็กชอบมากๆเลย อันนี้เป็นห้องที่สอง นับอยู่อันดับที่สองนะครับ ขึ้นบันไดมาอยู่ขวามือห้องที่สอง อยู่ชั้นสอง ประตูสองบาน หน้าต่างสองบาน มีพัดลมเพดานเย็นสบายครับท่านผู้ชม ราคา 1,500 น้ำไฟต่างหากถูกมากครับท่านผู้ชม ถูกจริงๆ ถูกเหมือนได้อยู่ฟรีเลยครับ ท่านใดที่สนใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับท่านผู้ชม รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังได้อยู่ห้องสวยแน่นอนเลยครับ ประตูเป็นลูกบิดนะครับท่านผู้ชม นี่ ลูกบิด แล้วข้างในก็มีกลอนด้วย ปิดประตูดูครับ ล็อกปุ๊บหนึ่งล็อก อันนี้คือล็อกที่สอง อันนี้คือล็อกที่สามท่านผู้ชม ประตูไม้มีสามล็อก รับรองว่าโจรขโมยเข้ามาไม่ได้แน่นหนามากครับท่านผู้ชม ดูดิ แน่นปึ๊บเลย เดี๋ยวลองเปิดดู นี่ล็อกหนึ่ง ล็อกสอง ล็อกสามนั่นครับ มีสามล็อก ข้างนอกมี2ล็อกครับมีลูกบิดกับกรด้วย ล็อกลูกบิดเสร็จปุ๊บก็อันนี้ใส่ แล้วก็ คล้องกุญแจ ล็อกได้2อย่างกันขโมยแต่ที่ตึกที่นี่ การันตีได้ครับ ตั้งอยู่กันมาตั้งหลายสิบปีครับไม่เคยมีขโมยครับ อยู่แบบสบายใจอยู่กันแบบพี่น้องนะครับท่านผู้ชม เสียงนกร้องด้วยมีธรรมชาติด้วยครับท่านผู้ชม มีเสียงนกร้องด้วย เย็นสบายดีครับเดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวิตช์เปิดปิดพัดลมเพดานครับ ไปดูหลังบ้านกันครับ หลังบ้านก็เป็นตะข่ายล้อมรอบ เวลาเราตากเสื้อผ้าเวลาลมพัดปลิวไม่ต้องกลัวมันจะตกไปข้างนอก มันอยู่ในบ้านเราแน่นอนเพราะว่าเรามีตะข่ายล้อมรอบ ข้างนอกก็มีก๊อกหนึ่งตัวครับสำหรับ ล้างถ้วยล้างชาม น้ำไหลแรงดี นี่ครับน้ำแรง พื้นที่กว้างประมาณสัก เมตร 30กระมังตั้งได้สบายๆนี่เห็นไหมท่านผู้ชม กระมังตั้ง ต่อถังใบหนึ่ง ก็ยังมีที่เหลือเฟือ สบายๆเลยครับ ท่อน้ำทิ้งใหญ่ ขนาด3 นิ้วรับรองไม่ตันแน่นอน กว้างขวางดีครับด้านนอกใส่ตั้งสามารถตั้งตู้กับข้าวได้ แล้วก็ กระมังซักผ้าได้เครื่องซักผ้าก็ได้ครับ นี่ครับ เพราะว่าเป็นพื้นเก่านะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันตาก แดดตากฝนมานานหลายปีก็จะเป็นสภาพแบบนี้ครับ แต่ใช้ได้ครับ แข็งแรงทนทานใช้นานหลายปี นี่เข้ามาด้านในเลยครับ อันนี้มีสวิตช์ไฟตัวนอกบ้าน นี่ ติดแล้วและหลังคาก็มีช่องระบายอากาศ กันความร้อนอบอ้าวและบนฝ้าด้วย เดี๋ยวลองปิดไฟดูสิ นั่นปิดไฟแล้วครับท่านผู้ชม มีตะข่ายล้อมรอบด้านหลัง แน่นอนดีมากๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวขโมยไม่ต้องกลัวเสื้อผ้าหายครับเวลาเราตาก นี่คือชั้น2นะครับนี่คือหลังคาข้างบ้านเพื่อนบ้านของเรา น้ำไหลแรงดีครับห้องน้ำไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวครับเพราะเราเป็นช่างน้ำอยู่แล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นส้วมลาดโถสูงครับไม่ใช่โถเตี้ยนะครับโถ ทรงสูง นั่งยองยอ นี่ครับ ช่างมหาก็ นั่งรอ เวลาสักหน่อยถ่ายทำเสร็จถึงจะทำความสะอาดครับท่านผู้ชม เย็นสบายครับเนี่ยอยู่ใต้พัดลม ถึงไม่เปิดก็เย็นครับท่านผู้ชมเพราะลมมันผ่านมาจากข้างนอกและด้านหน้าสู่ด้านหลังด้านหลังสู่ด้านหน้าได้สบายสบายเลยครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจห้องเช่ารายเดือน ติดต่อและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยครับรับรองท่านไม่ผิดหวังได้อยู่ห้องสะอาดแน่นอนครับบรรยากาศดีครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ